ในยุคของ Generative เอ ไอ ถึงแม้จะเข้าใกล้คนมากยิ่งขึ้นกับการใช้งาน เอ ไอ นะคะ แต่บางคนอาจจะกังวลเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราจะใช้ชีวิตยังไง อยู่กับโลกที่มี เอ ไอ เต็มไปหมดแบบนี้ คนจะมีบทบาทอยู่ตรงไหนบ้าง วันนี้เราจะพูดคุยกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ นะคะ ดร.คะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนกังวล โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้มีทักษะในด้านของเทคโนโลยีด้วยนะคะ ดร
พอมีเทคโนโลยีใหม่มานะครับทักษะที่เราเคยใช้และมีประโยชน์ ความมีประโยชน์บางทีมันหายไป และมันต้องการทักษะใหม่ครับ
ค่ะ
วันนี้มาคุยกันว่าในยุคของ Gen เอ ไอ ทักษะอะไรที่มนุษย์จำเป็นต้องมีครับ
ค่ะ อะไรที่มันพัฒนาไปเนี่ยบางทีคนเราก็จะรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็อยากจะใช้งานใช่ไหมคะ แต่ทีนี้มันก็จะมาพร้อมๆกับความกังวลด้วย อย่างเงี้ยมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาตลอดเวลาเลยนะคะตอนนี้ค่ะ
ครับแค่ปีนี้ปีเดียวนะครับ เปิดปีมาก็มี DeepSeek มาจากจีนนะครับทำ
ค่ะ
Generative เอ ไอ ราคาถูกลงเยอะนะครับ และในเวลาเดียวกันค่ายอเมริกานะครับ อย่างค่าย Google
ค่ะ
ออก Gemini
อ่า
นะครับ ตัวใหม่ออกมาบอกว่าตัวนี้นี่โอ้โห ให้เหตุผลได้เก่งมากนะครับ เพราะฉะนั้น เอ ไอ เก่งขึ้นทุกวัน แล้วมนุษย์นะครับยังจะต้องการทักษะอะไรอยู่
อืม ถ้าเรามาดูพัฒนาการแต่ละอย่างของเทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่จะบอกว่าอ่ะตัวนี้เราไม่ต้องทำแล้วอ่ะแล้วมันก็จะเกิดคำถามตามมาว่าแล้วเราต้องทำอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมอาจารย์
ครับเราดูประวัติศาสตร์ดูนะครับเช่นสมัยหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนมีเครื่องคิดเลขนะครับที่แพร่หลาย
อืม
คุณพิมพ์จำได้ไหมครับ เราต้องเรียนคณิตศาสตร์ เราต้องเรียนหารยาว
ค่ะ
ซึ่งหารยาวมันซับซ้อนมาก ถึงทุกวันนี้เราคงตั้งคำถามว่าเราเรียนหารยาวไปทำไม นั่นก็คือพอมีเครื่องคิดเลขนะครับการคำนวณละเอียดแบบนั้น
อืม
มีความจำเป็นลดลง
ค่ะ
ในเวลาเดียวกัน เรารู้ได้ไงว่าเรากดเครื่องคิดเลขแล้วเรากดไม่ผิด
ค่ะ
นะครับ เราก็ต้องมีวิธีการในการประมาณการหยาบๆเป็นเพื่อตรวจสอบได้ว่าเออเรากดถูกนี่ก็คือทักษะใหม่ที่ต้องการสำหรับยุคที่มีเครื่องคิดเลขนะครับ
อ่า
พอยุคที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แทนที่เราต้องไปจำข้อเท็จจริงต่างๆ เดี๋ยวนี้เราก็ถามอากูได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แป๊บเดียวก็รู้แล้ว
search เอาค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ข้อมูลปลอมมันเยอะในอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นดูข้อมูลจากหลายแหล่งรู้ได้ยังไงว่าแหล่งไหนจริง แหล่งไหนไม่จริง เพราะฉะนั้นทักษะการมีความคิดเชิงวิพากษ์นะครับ
อื ม
ตรวจสอบได้ว่าจริงไม่จริง มีวิจารณญาณตัวนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้น
ค่ะ
คำถามก็คือพอมี Gen เอ ไอ มาช่วยสร้างสรรค์งาน
ค่ะ
มาช่วยเขียนโปรแกรม มาช่วยเขียนหนังสือนะครับ มาช่วยสร้างภาพใหม่ๆเกิดขึ้นมา แล้วมนุษย์เรายังต้องมีทักษะอะไรอยู่ครับ
อืม
ความจำเป็นในการสร้างงานเองมันจะลดลง แต่มันคงมีทักษะอะไรบางอย่างที่เราคงต้องมีมากขึ้นครับ
อืม อะไรคะที่เราจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปหรือว่าเป็นบทบาทของมนุษย์แทนที่จะเป็น เอ ไอ อะค่ะ
ครับ ผมคิดว่ามีทักษะสักสี่อย่างนะครับหนึ่งคือเลือกใช้ให้ถูกงาน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เอ ไอ นะครับ มันไม่ได้ทำได้ทุกเรื่อง มันมีข้อผิดพลาด เรียกว่ามันมีความมั่วอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกว่าเอา เอ ไอ ไปทำอะไร และไม่เอาไปทำกรณีไหนนะครับมันก็จะมีงานนะครับถ้าแบ่งหยาบๆนะครับก็จะมีงานแบบประเภทพลาดได้นะครับเป็นงานความคิดสร้างสรรค์เอา เอ ไอ มาช่วยระดมสมองมาช่วยเขียนนิยายแบบว้าวๆแบบแปลกๆอย่างนี้ผิดไปไม่มีข้อเสียหายอะไร
อืม
เอไอ
ค่ะ
ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
กับงานอีกประเภทหนึ่งซึ่งผิดไม่ได้เช่นเขียนโปรแกรม
อืม
พอเขียนโปรแกรมไปทำบัญชีบัญชีก็จะผิดใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่ามันมีวิธีตรวจสอบว่าโปรแกรมมันถูกมันผิดได้ไม่ยากวิธีแบบนี้ก็แปลว่าเอา เอ ไอ มาใช้ได้นะครับส่วนงานที่เป็นงานที่พลาดก็ไม่ได้ตรวจก็ตรวจยากเผลอๆการตรวจยากพอๆกับการทำเองเช่นไปวิเคราะห์ทางการเงินไปเขียนสัญญาทางกฎหมายถ้าเขียนสัญญาแล้วนักกฎหมายก็ต้องมานั่งอ่านถ้าผิดไปจุดหนึ่งอาจจะเกิดความเสียหายได้ก็แปลว่าต้องตรวจกันละเอียดแปลว่างานแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ ไอ อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับก็ต้องดูว่างานแบบไหนเหมาะหรือไม่เหมาะกับ
อืม
เอ ไอ อย่างที่สองนะครับเอ
ค่ะ
ไอ ทำได้แล้วทำยังไงให้งานเราโดดเด่นแปลว่าเราต้องเติมบางอย่างซึ่งคนอื่นไม่มี
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเติมจินตนาการของเรา
ค่ะ
ภาพที่เห็นนี้นะครับภาพที่เพนกวินคุยกันกับโดนัลด์ทรัมป์เป็นภาพที่กลายเป็นมีมกระจายทั่วไปเพราะมันเป็นภาพมีความคิดสร้างสรรค์เข้ากับสถานการณ์แปลว่าคนวาดภาพนี้ไม่ใช่ใช้
ค่ะ
เอ ไอ อย่างเดียวนะครับที่ใครๆก็ทำได้แต่ต้องมีความคิดด้วยว่าจะเติมยังไงใส่เข้าไปในภาพให้มันน่าสนใจตรงนี้แหละครับความสามารถของมนุษย์ที่ต้องมีเหนือ
อืม
เอ ไอ ครับ
ค่ะ ยังมีส่วนไหนอีกไหมคะที่เราจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ
ครับอย่างที่สามพอเราจินตนาการว่าเราอยากได้อะไรแล้วเราต้องรู้จักวิธีสั่งให้ เอ ไอ ทำ
อา
ให้ได้ผลอย่างที่เราต้องการอย่างภาพเรื่องของก็อดซิลล่านะครับที่กลายเป็นขนมครัวซองเนี่ยจินตนาการล้ำเหลือนะครับภาพนี้จินตนาการมาแล้วสั่งยังไงให้ เอ ไอ วาดภาพออกมาอย่างที่เราต้องการได้ก็แปลว่าเราต้องรู้วิธีสั่งคนที่ทำภาพนี้คือคุณพี่หาวนะครับคุณต่อพงษ์ซานวาลานะครับซึ่งเป็นช่างภาพที่เก่งมากก็จะรู้จักวิธีถ่ายภาพแบบต่างๆก็รู้ว่าถ่ายภาพแบบไหนนะครับสั่งไป
อา ค่ะ
เอ ไอ แล้ว เอ ไอ จะทำออกมาได้สวยก็เป็นตัวอย่างของการที่ต้องคิดคำสั่งสั่ง
อืม
เอ ไอ ให้ตรงกับความต้องการครับ
อืม
และสุดท้าย เอ ไอ สร้างสรรค์งานมามากมายด้วยเวลาที่รวดเร็วแต่มันมีที่ผิดมันมีอคติต่างๆมันมั่วออกมาได้เพราะฉะนั้นมนุษย์เราซึ่งต้องรับผิดชอบต้องตรวจงาน
ค่ะ
เอ ไอ เป็นถ้าทำแบบนี้ได้ก็จะใช้ประโยชน์จาก
อืม
เอ ไอ ได้และนี่คือสี่ทักษะใหม่มนุษย์ต้องมีในยุคของ
ค่ะ
Gen เอ ไอ ครับ
มันก็ยังพอมีช่องที่จะต้องให้มนุษย์เข้าไปเป็นคนที่มีบทบาทกำกับดูแล เอ ไอ อีกชั้นหนึ่งแบบนั้นนะคะ
ครับมนุษย์ยังมีบทบาทเสมอครับแม้ว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ จะเก่งขึ้นแม้ว่าในยุค Gen เอ ไอ ทักษะเดิมๆหลายเรื่องจะหายไป
อืม
แต่จะมีสี่ทักษะใหม่เลือกใช้ เอ ไอ ให้ถูกงานเติมจินตนาการของมนุษย์นะครับผุดคำสั่งตามต้องการแล้วก็ต้องตรวจสอบงานให้เป็นครับทำสี่เรื่องนี้ได้จะติดอาวุธให้ตัวเราใช้
อืม
เอ ไอ ได้ประโยชน์เยอะแล้วก็สามารถแข่งขันได้ ในโลกของ เอ ไอ ครับ
อืมยิ่งทำให้คนใช้งานยิ่งดูเก่งขึ้นแล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ